เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมา เปิดกาชานะครับ Dokkan Festival นะครับต้องบอกว่าเป็นกาชาพิเศษแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมาแล้วก็จบภายในวันที่เจ็ดใช่ไหมเดือนเจ็ด เนาะก็เป็นตู้กาชาเรียกว่า Exclusive แล้วกันนะครับก็ มีหมายเลือกเปิดตอนแรกผมก็ จะเปิดดีไหมนะตู้แบบนี้แต่พอเห็นเฮ้ย มัน มันใช้ได้นะคือแบบให้ดูตัวละครก่อนเออถึงแม้มันว่าจะเป็นตัวที่แบบ ถามว่ามันเจนเก่าขนาดนั้นไหมต้องบอกว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าบางตัวผมยังมองว่ามันยังใช้งานได้ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย ไม่ได้ว่ะเราขอลองหน่อยโดยเฉพาะเซิร์ฟ global ผมเนี่ย ตัวต้องบอกว่าตัวละครในเซิร์ฟ global ผมอะ ขาดตัวดีๆเยอะมากๆเลยเซิร์ฟ Japan ผมอะมันค่อนข้างคมไงผมก็เลยไม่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 ได้อยากเปิดเซิร์ฟนั้นแต่เซิร์ฟเนี้ยอยากเปิดนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูเลยว่า จากเกลือไหมเออใช้คำนี้ดีกว่า ว่าจากเกลือหรือเปล่าถ้าร้อยเม็ดเนี่ยผมคงไม่เปิดนะผมคงเปิดแค่อันเนี้ยพอนะครับมันคือมันห้าสิบเม็ดอะมันก็ได้ลุ้น นะครับผมมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับตู้นี้คือแบบแหมมันก็น่าลองเนาะห้าสิบเพชรเอง มาถามว่าผมหวังใครในตู้นี้อ่ะเออพูดถึงประเด็นนี้ก่อน ตัวที่ผมต้องการนะครับผมผมอยากได้โบลี่เพราะผมมองว่าเซิร์ฟ global ผมว่าผมอยากทำทีม อ่า อะไรวะ movie boss อะไรเงี้ยสู้บอสผมอยากได้โบลี่มานำนำแคทมากๆเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของเนี่ยไอตัวนี้ก็อยากได้นะครับหลอดสลักเนี่ยเบต้าตัวนี้ก็อยากได้นะครับผมเนาะโอเคมา ลุยเลยดีกว่านะครับไป มันจะได้ไหมผมเป็นคนเปิดแล้วมันได้ไงเออเอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คุณลุงปิ๊กเฮ้ยเหมือนมันการันตีเลยป่ะเนี่ยดูดิเพื่อน อ๋อเออมันก็การันตีเลยดีกว่าใช่ป่ะ ทรงนี้คือมันการันตีเลยป่ะ แต่แต่แต่จะได้ใครก็ไม่รู้ไงเฮ้ยแต่อย่างนี้ดีนะหรือว่ากูจะไปเสิร์ฟเปิดเซิร์ฟ Japan ด้วยดีป่ะวะ ใช่คือมันการันตีแต่เราก็ไปลุ้นเองนี่ไงบีต้าเออจริงด้วยเพื่อนๆ มันการันตีนะครับว่ามันน่าจะได้ในนั้นแหละ แต่จะได้ตัวอะไรก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ถูกไหม โอ้โหโกคู ตัวนี้ เฉยๆอ่ะ เฮ้ย อีกอีกรอบหนึ่งดิถ้าอย่างเงี้ยคือโอเคนะถ้ามันการันตีอย่างเงี้ย อีกรอบนี้มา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 เอาแล้วความโลภเข้าครอบนำกันเพื่อน เออการันตีอยู่แล้วแต่ลุ้นเอาว่าได้ตัวอะไรมา อ้าว <laughs> ป่าเบไม่แปลงร่างเหรอ เฮ้ยหรือว่าไม่การันตีวะเพื่อน แปลกๆแล้ว อย่าบอกนะว่ากี้กูโชคดีอ่ะเฮ้ย ว่าชัดเลยวะเฮ้ยไม่การันตีหรอเราเรียกว่าการันตี เฮ้ย อ่ะ เรียบร้อยเลยครับอ๋อมาทีเดียวนี่หว่าเพื่อน คือห้าสิบอะมันมาทีเดียวเว้ยผมก็นึกว่ามันอยู่ตลอดโอเคแต่ก็ โอเคนะเออถือว่ามาลองให้เพื่อนนะเฮ้ยผมว่าคุ้มว่ะ แต่คุ้มเหรอ เออเมื่อกี้ผมก็ไม่ดูรายละเอียดเนาะโอเคไม่เป็นไร นี่ครับถามว่าผมโอเคไหมเมื่อกี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยนะคือ อ่ะ อย่างน้อยอ่ะได้ตัวใหม่เว้ยก็ยังดีเว้ยเออ ได้ป่าเบเนาะห้าสิบเมล็ดแล้วก็ได้ แอล อาร์ มาหนึ่งตัวเนาะก็ คุ้มแหละนะครับเนาะถ้าเรามองว่าห้าสิบเม็ดอ่ะเออเราได้อะแล้วก็โอเคแหละเนาะแต่แหมมันก็แบบ อีหลุดเป้าหมายผมไปนิดนึงเนาะเออคือผมไม่อยากได้ในส่วนของโบลี่ไงแต่ก็ได้ป่าเบ ก็แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับหมายถึงใหม่ใน ไอ ดี นี้นะเออเนาะก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีงานให้ให้ได้ลงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร จริงๆเนี่ยอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนาะเอออย่าเอามาเล่นทีมตัวร้ายนะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่ามาเปิด ให้เพื่อนดูนะครับผมแต่ถ้าถามว่า ตู้ปะแกห้าสิบปะแกกับไอหนึ่งร้อยเนี่ย จริงๆคือมันก็ คืออย่างที่บอกเหมือนลุงบันประกาศแล้วเนาะว่ามันจะมีตู้กาชามาวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอ่ะซึ่งผมก็มองว่าเราเราควรจะจะรอตู้นั้นดีกว่านะตู้นี้เหมือนตู้แม่งตู้หลอกแดกตู้ตู้หลอกกันเพื่อน เออเหมือนตู้หลอกอ่ะผมก็เลยไม่อยากให้เพื่อนแบบ ไม่ทุ่มกับตู้นี้มากเนาะคือมันเป็นเพื่อนๆดูตัวหลังตู้ดิ เออคือแบบมันก็เป็นตัวที่แบบเจนเก่าแล้วอ่ะนะครับก็อยากให้วางแผนดีๆเนาะห้าสิบเมตรอ่ะแต่ถ้าห้าสิบไปแกเออมันลองได้ไง เนาะแต่อันนี้แม่งร้อยเลยนะก็แต่ว่าเพื่อนก็อาจจะมองว่าร้อยนึงมันอาจจะน้อยก็ได้นะเออแต่สำหรับผมผมมองว่าร้อยเนี่ย เก็บเพชรอยู่ อืมนานอยู่นะ <laughs> เอาเป็นว่าจะเปิดก็แล้วแต่ศรัทธาของเพื่อนๆแล้วกันแต่สำหรับผมผมมองว่าร้อยหนึ่งอาจจะยังไม่คุ้มแต่ถ้าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะ ผมว่าแม่งคุ้มมากๆเลยนะครับผมโอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเปิดกาชาออเดิร์ฟนะผมคงเก็บเพชรได้ละเพราะว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอ่ะมันก็จะมีตัวละครเด็ดๆมาแน่นอนเพราะว่า teaser ก็ออกมาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของไดมาแหละดูออกมาขนาดนี้แล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม